เออได้แล้ว
<laughs> ได้เลย
เออ
งาน
เฮ็ดกับข้าวซอยพอลูกเพิ่นซอยน้องนี่แหละ
เอื้อยเพิ่นก็
ให้กินงาน
เมาอันน่ะซอยเอาลงเลยเอื้อยอันพากระโปรงมานะ
พวกนี้นะครับจะหมักเลย
นี่นี่ เอาตัวนี้ลงเลยเอื้อย
เออเออ
เออ บ่เป็นหยังดอก มาแต่ซื้อขนมจีนปลาลุงเอ้ย
เด้อ
แล้วก็นี่แหละ
เด้อ
ปลาทูพวกอิหยังมาเสริมกันกับ
ย่านบ่พอกับข้าวให้พี่น้องกิน
แมน มาเสริมกันกับเป็ดปลาลุงเอ้ย จักเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเราก็ยังบ่ฮู้
ลาบลาบต้มต้ม
ลาบปลาลุงเพิ่นทั้งลาบทั้งต้มเนาะ
ต้ม โดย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 ต้มละมันต้ม ต้มต้มกระดูกมัน กินมันก็ลาบ
อันน่ะลุงเจ้าก็เล่าให้เพิ่นฟังหน่อยกว่า
อันไหน
อันน่ะเล่าให้เพิ่นเอ่อติดตามเบิ่งแน่น่ะผู้นี้ก็ได้
เออสวยดอก
อันนั้นเด้อันห้ำ
หืม
อันลูกเพิ่นหายไปน่ะนะ
อืม
หายบ่
สิติดตามได้อยู่บ่
โดยโดยหายซอยให้น้ำแน่
ลองลงเบิ่งดู
ให้ชุมแม่เตี้ยติดตามให้อย่าวางให้นี่สบาย
เอ้ยเปื้อน
เออ
และ
ข้อยก็เว้าอยู่นำอันน่ะเพิ่นน่ะก็
สวยแน่ หาสวยแน่เพราะว่ายามนี่มันเคยหาอัน หาในโทรศัพท์ได้กูมือนี่
เออคือว่าแนวใดก็หายหายแบบใดแบบว่า
โอ้ยหายแบบเข้าไปขายทำไป
ลูกไปทำงานบ่
ทำงานที่แรกเขาก็ว่าไปทำงานแต่ไปก็เลยบอกบ่เห็นเลยถ้าสมือนี่แหละ ก็บ่ได้
แบบว่าตะมิดนะลูกไปทำงาน
โดยโดย
ถ้าอันเจ้าสบายดีป่าลุงคือว่าเพิ่นอยากวอนป่าลุงเอ้ยวอน ตามหาลูกเพิ่น
โดยโดย
ลูกเพิ่นไปทำงานผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงป่าลุงเอ้ยอายุจักปี
ไม่แต่ไปที่แรกก็ช่วงสิบห้าสิบห้าสิบ
หายแต่โดนแล้ว
ฮอดเช้าฮอดสิบเก้าปีเดียวสิบแปดสิบเก้าปีแล้ว
บ่เห็นกันน่ะ
โดย
ลูกเพิ่นหายสิบแปดสิบเก้าปีแล้วป่าลุงเอ้ย
ถึงได้
ชื่อในได้ลุง บอกชื่อบอกหยังเพิ่น
สังวานสังวานสาวสังวาน
ไปพศเท่าใดไปเท่าใดบอกเพิ่นโลด
เออให้เพิ่นเล่าละเอียดมาป่าลุงเอ้ยเพื่อสิได้ตามหาซอยกันเพราะว่า
อืม
เพิ่นขอวอนลูกเพิ่นหายไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเพิ่นด้วยความแบบว่า
เขา
ไปหาเงินหาคำอะไรเนาะ
ไปหาเงินหาคำนั่นแหละตะกี้นั่นแต่
โดย เฮ้เฮ้
โดย
สมัยแต่มันบ่มีโทรศัพท์ดอกแถวบ้านเฮานี่ แต่หึงได้ไดอืม ผู้
สมัยแต่ก่อนน่ะมีนายหน้าเนาะ
ผู้ค้า ผู้ค้า ผู้ค้าจะโทรกับความไปโทรอยู่หมุกผู้ใดเฮือนตะปูตะนี่ผมเสียปูผม
นี่บ่อันท่าบีใช้บีเนี่ยลูก
นี่กำลังเสียง
ให้เออเดือดจากให้จ้ะ
มีรูปมีหยังเพิ่นอยู่บ่หน้าตาเป็นจั่งใด
มีอยู่มีก็อยู่เฮือนผู้ใด
โอ้ยเนาะ
บ่ได้มีเดี๋ยวนี้ บ่มีเดี๋ยวนี้ จังแล้วในโทรศัพท์บ่มีบักบ่หายออกบ่
มีอยู่ในโทรศัพท์
ฮะ
มีในโทรศัพท์
นี่มีก็เอาให้เพิ่นเบิ่ง
มาเบิ่งดูรูปหน้าตาเป็นจั่งใดกะ
อืมขอให้พี่น้องเพิ่นวอน
เออ
แม่น
ซอย
สวย
ว่าตกอยู่ไสอยู่ไสพ้นเขตได้บางเถื่อก็ติดตามไปเรื่อย
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่
บ่ฮู้เลยเพราะว่า เขาเอาไปทีแรกเขาก็เอาไปนี่แหละ บ้านบ้านนปงแม่หนามันนี่ บ้านนปงนปงเฮานี่แหละ ตามผู้ขานำไปเลย ไปแล้วเข้าความอุโมงค์ ความอุโมงค์
หูก็มีแต่หูแบบนี้
จากอุโมงค์ไปแล้วมีรถหมอทนหัน มาเอา
เด้อน้องเด้อ
รถหมอทนมาแก่
เอานะพ่อ
ใช่เดือนนี้
เด้อ เฮาก็สิให้เบิ่งรูปเลยป้าลุงเอ้ย
เออ นี่นี่
อืมคนนั่นละคนนั่นละ
เอาแสงขึ้นมา
ไปแต่น้อยพุ่นละ
แช่งได้เอื้อเห็ดบ่เป็น
อยู่สิบ
นี่แหละป้าลุงเอ้ยรูปเพิ่นก็ได้
สี่ปีห้าปีสิบปีสิบห้าปี
ชื่อสังวาน
สังวานสาวานสังวาน
สาววานเนาะ
สังวานลูกคันแม่นเขาเอิ้นน่ะชื่อ
สังวาน
นี่
ชื่อ ชื่อสังวาน
ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ติดต่อมาเนาะติดต่อมาทางเฮาก็ได้
โดยโดย
หรือว่าทางปู่บอยก็ได้
โดย
ชื่อเพิ่นอยู่บ้านกับบ้านนาบ่อแต่ว่า
บ้านนาบ่อ
บ้านนาบ่อเมืองไชภูทองปะลุง
แต่กี้นะมัน แต่กี้นะมันขึ้นเมืองสองคอนบ้านเฮามันดอก
แม่น
แต่ช่วงมันไปนั่น
โดยขึ้นช่องคอน
แต่มันบ่ฮู้
แต่ก่อนเนาะเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้มันขึ้นกับบ้านใดแต่ก่อนน่ะ มันขึ้นกับเมืองสองคอนเนาะ
เจ้าได้หูตอนใดคืองามแท้
โดยเมืองสองคอนแต่ก่อนแต่มันอยู่
เอาหูปแต่ถ่ายตะกี้เลยอีพ่อแล้วไปอันนี้ไปเห็ดให้เวียดเห็ดแต่ง
มันเข้าโรงเรียนกับห้องก็สี่ว่านี่แหละแต่ช่วงนั้น
หักหนาหนาเราเองอะไรไปให้เวียดแต่งมาให้แบบ
โอ้
แต่ก็ออกแล้วก็ไปก็หลายคนหากแต่ว่าลูกหมู่น่ะคืนมามืดแล้ว
ถ่ายก็ขอไอ้หูปคอยก็แต่งแม่ไปเห็ด
นะ
คนที่ไปพร้อมกันน่ะบ่
ของคอยนะก็เอาหูปตัวนั้นไปเห็ดหูป
ไปพร้อมกันน่ะมามืดหลายๆ
หูปติดบัตรหูปอัน
ฮอดบ้านเบิด ยังบ่เห็นแต่ลูกผู้ขานี่แหละถึงเศร้าสิบเก้าปีสิบ
ว่าแต่เขาเฮียนปหา ไปไปแต่งให้มาในนี้ใส่ชุดในนี้
เดียวนี้
อืมอืม ของข่อยเขายังใส่ชุดแต่งงานฮะ
ได้
เขาถ่าย
อืม
แต่หึง
หนักหนากันหนาคอย
ตัวผู้อื่นไปคือ
แต่เพิ่นไปปะลุงเอ้ยแต่เพิ่นไปน่ะชื่อน่ะบ้านนาบ่อแล้วก็เมืองสองคอน บาดนี้เพิ่นเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นเมืองใหม่เพอเมืองไชภูทองบาดนี้
เปลี่ยนเป็นเมืองสองคอน เป็นเมืองไทยภูทองมัน
ถ้าเพิ่นว่า
ได้บีได้แล้ว
ยังมีชีวิตเนาะ
นี่เด้นี่เอา
ดีมา
ถ้าว่ายังมีชีวิตได้เบิ่งคลิป เฮาลงไปกะขอให้ติดต่อมาทางเฮาก็ได้หรือว่าทางทีมงานเฮาก็ได้ปะลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปเรื่อยๆปะลุง เพิ่นต้องการนั่น
ถ้าว่าเพิ่นบ่ฮู้จักทางมากก็ให้เพิ่นให้ข่าวติดต่อมาเนาะ
อยากเห็น แม่น ถ้าว่าไปเอาลูกเอาผัวอยู่ทางใดก็หรือว่า
อืม
ยังอยู่เนาะ
ยังมีชีวิตอยู่
ก็ขอให้ติดต่อเพิ่นเพิ่นก็สิฮู้สิอันนั้นแหละก็สิดีใจหั้นแหละ
เออ ดีใจแหละ
แต่นี่บ่ฮู้ข่าวๆกันมาตั้งสิบแปด
บ่ฮู้
คันเพิ่นบ่จักทางมากก็ให้ติดต่อมาในโทรศัพท์เจ้าหันบอกเพิ่น
สิบเก้าปี แม่น
แต่ว่า ไปไหลไปแบบว่างมงายนี่ว่ายังหมดอยู่ใช้ก็ว่ายังนะชีวิตนั่น
น่ะ
เออ
เพิ่นไปดูเลขดู
หากแต่ว่าสิบ่ฮู้
ไปดูหมอแหละ
หม้อป้าลุงเอ้ย
แต่ว่าสิบ่ฮู้ทางมาเนาะลุงนี่เนาะ
ว่าพวก แบบงมงายนั่น ยังหมด นะ
เพิ่นไปดูเลขดูหม้อหรือว่าหมอดูหมอเดาเพิ่นน่ะ
เออมาดูมาเรา
ไปเบิ่งว่าลูกน่ะยังยังแต่ก็ว่า
เนอะเออ
เอาภาษาบ้านเฮาก็ถือถือขายบ่
คือขาย
คือค่ายคือค่ายคือค่าย
ถือขายไปทางอื่น
โดยโดยโดยคือค่าย
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิได้ลูกได้ผัวแหละเนาะลุง
แม่น
ก่อนหัน
มันก็สิบแปด สิบเก้าปีเพิ่นก็สิได้ลูกได้ผัวแล้ว ถ้าว่ายังเบิ่งคลิปเฮาเนาะก็ให้ติดต่อมาด่วนเพราะว่าเพิ่นก็ชื่อพ่อชื่อหยังเนาะ
บุพา
บุภาแล้วก็แม่เด้
ทุมมา
คุณมา
พ่อบุภาแม่ทุ่มมา
เสียชีวิตแล้วได้แม่ได้
แม่น่ะเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
เหลือแต่พอ
เออ
เหลือแต่พอเดี๋ยวนี้ไปจนจนแม่เสียชีวิต
แม่เสียชีวิตน่ะก็บ่ฮู้บ่เห็นแล้วเนาะ
อืมบ่เห็นบ่จักเลย
บ่แล้วบ่เห็นแล้ว
ตั้งสิบเก้าปี
บ่เห็นแล้วก็เสียเราก็ฮักก็เสียว่างี้
เราเสียได้สี่ห้าปี
ก็บ่จักสันบ่จักประมาณ
แต่ก่อนปะลุงเอ้ยเฮาสิเว้าประวัติย่อๆให้ฟังซะแต่ก่อนบ่ได้มีโทรศัพท์คือซุมื้อนี้
โดย
นี่แล้ว
ก่อนผู้ใดไปทำงานน่ะต้องมีนายหน้าไป
ไป แล้วก็ตาน้ำ
แต่สมัยซุมื้อนี้มันง่ายแล้วใช้โทรศัพท์เอา
จังว่านี่แหละได้โทรศัพท์ได้จังว่าจะขอพึ่งขออิงผู้เคยผู้นำหาผู้
หาอยู่เอื้อดากตุกัน
ฉลาดเฉลียวแน่ว่า
เด้อ
ตั้งแต่
ขอผึ่งขออิงเพิ่นน่ะแล
ที่ว่าต้ม ต้มกุนง้มงายนี่ผู้ขาเพื่อนหินผู้ขากับบ้า
ว
บ้านโพนธาตุโพนผู้กับไปบ้าได้ไรบ้าไปเบิดนะปวกนะคำ
ด้วยความอยากให้ลูกกลับมาเนาะ
โดยโดยโดยบ้าหาไป
ขอใช้ไฟพึ่งเพิ่นน่ะแล้วให้เพิ่นติดตามคันพอได้กันนะ
อืม ใส่ไหนจังว่า จังว่าผู้ขาก็อยู่ไปแนวนี้แหล้วอยู่ไปแล้วขึ้นฮอดลูกฮอดเต้าแล้วก็อยู่ไปน้ำนาลงเดือก็นอนผู้เดียวได้นานานี่นะ
เดือนนี้ทางลงได้เนาะ
เดือประสาทมันขึ้นแล้วก็นอนไป
อืม
นี่แหละเป็นอะไร
จะได้ก็เฮาก็ขอนำป้านำลุงหั้นแหละทุกทุกคนก็ช่วยแชร์กันไปเนาะแชร์หาว่า ชื่อน่ะสังวาน
โดย
ผู้หญิง
ทีนี้
รูปคือเฮามันเอาให้ป้าลุงเบิ่งหั้นแหละ
เออเออ
เฮาก็ยังสิแคปเอาอีก
ถือขายถือขายเด้อ
ที่หนึ่ง เพิ่นว่าถือขายเพิ่นว่า
ถือขายแล้ว
หรือว่า เฮากับมันก็บ่แน่บ่นอนบางทีเพิ่นไปเอาผัวก็มี แต่ก็ที่แน่นอนก็ให้ติดต่อมาคันยังมีชีวิตอยู่ก็ เพราะเพิ่นก็อยากรู้เนาะ
เพราะว่า ก็ที่ว่าถือขายนี่เพราะว่าคน มานำกันนะเขาว่ามันมาเลือกเขาก่อนอยู่เด้ ทีลูกผู้ขานี่เขาเอาไปตำอิดโลด ผู้มันคนใหญ่แน่คน คนกับคนงามแน่คนได้ส่วนแน่เพราะนั่นซะ ตามเขาว่า มันคือมาเลือกเอาคือหมูน้อยนะคันตัวใดสุดตกสิ่งแล้วก็สุดท้ายเขาผู้มาน้ำหลังเขาเว้าเขาผู้มานี่
อืม คนที่ไปนำกันน่ะบ่
โดยโดยโดยคนไปนำกันนะคนเจ็ดแปดคน
บัดคนอื่นบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังได้มาหมด
จะได้ก็คือบ่าวขวัญเว้าหั้นแหละปะลุงเอ้ย ก็ขอวอนนำป้านำลุงหั้นแหละ ช่วยติดตามเบิ่งว่าช่วยแชร์กันไปว่า ถ้าเห็นก็ขอให้ได้เบาะแสก็ขอให้ทักมา
โดยโดย
ที่เฟซบ่าวขวัญปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญภาษาอังกฤษ เข้าไปทักกันได้ มื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเป็ดซอย
โดย
มาคั่วเป็ดซอย
อืม ก็แล้วนี่ก็น้องชายหมอนี่ก็ได้
เออพ่อน้องไข่ดาวนี่บ่
โดมแม่นแล้ว
น้องชายคิงๆนี่บ่
น้องชายน้องชายเมียผู้ขานี่ จำบ่ปิ้งเลยเลี้ยงมาแต่น้อยๆเลี้ยงกับ
อืม
กับหมอนี่แหละผู้เสียน่ะ อันนี้ก็ยามเขาป้อนทั้งลูกทั้งหมอนี่ ขน้อยนี่เป็นผู้ป้อนเขาเป็นผู้เลี้ยงหมอนี่
อืม คันแม่นอยู่ก็จะว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนี่ผู้จัก
กับหมอนี่นะ
อืม
เออเกิดรุ่นเดียวเกิดพร้อมกัน ไหน
อืม
อายุมันก็เดี๋ยวนี้มันได้สี่สิบเอ็ดปีแล้วได้ บ่ได้น้อยได้
อืม
แต่ไปนี่ ยังน้อย
ตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบเอ็ดเนาะ
สี่สิบเอ็ดเลยได้ ปีแปดสิบเกิด
อืม เฮาก็เฮาก็มาแต่ปากซองก็เกิดเรื่องที่น่าเศร้าปะลุงเอ้ย
เป็น
ได้ยินว่าลูกเพิ่นเสียว่าซั่น โอ้ยอุตนขนาดปะลุง
อืม
เฮาก็บ่เคยถือจักเทื่อเนาะบ่มีไผอยากเป็นดอก
แม่นเลยนะ ช่วยเลยแหละบ่มีแล้วพอห่ออยากห่อนี่แหละ
แต่ก่อนเพิ่นก็ว่าให้ แม่ต้าบ่ช่วยตามหา
โดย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 ตาเป็นก็
แม่ต้าเพิ่นก็ได้ถ่ายไปแล้วบ่
ถ่ายแล้วเป็นก็ถ่ายไปนำเลยเป็นก็มาถ่ายในเฮือนผู้ขาแหละ
อืม แม่ ในคลิปแม่ต้าก็มีปะลุงเอ้ยเพราะว่า เพิ่นก็ไปหาแม่ต้าแหน่เพื่ออยากเห็นลูกหั้นแหละ
ก็จะเห็นนี่แหละมันเห็นได้แล้ว
ถ้ายังมีชีวิตก็อยากเห็นแหล้วเนาะ
โดยโดยโดย
ฮู้ว่ามีชีวิตได้ครอบได้ครัวแล้วก็ดีใจแหละ
เออดีใจแหละเป็นบอกว่ามีชีวิตอยู่กับน่าเห็นว่ะ
ก็ทำใจ
โดย
โดย ด้วยความอยากฮู้อยากเห็นของพ่อของแม่หั้นแหละปะลุงเอ้ย ส่วนมาทางนี้ต่อปะลุง ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ด
ทาบีว่าซั่น
ปิ้งเป็ดต้มเป็ด
อันนี้ต้มเป็ดบ่
โดย
เอื้อยผู้นี้แล้วทำ
ต้มเป็ด
อืม
เอื้อยผู้นี้แล้วบ่เห็นนั่น
เอื้อยผู้นี้บ่
โดยโดย เอื้อยผู้นี้แล้ว
เพิ่นก็ฝากวอนป้าลุงนั่นแหละช่วยแชร์ช่วย อันนั้นกันไปป้าลุงเอ้ย ลูกสาวเพิ่น คันฮู้ว่าทำงานอยู่ไสทำงานอยู่ไสก็ใครอยู่เนาะ
โดย
บ่แชร์แต่เพิ่นก็ฮู้บ่ละเอียดปานใด เพราะมันก็โดนแล้ว แปลว่าเพิ่น
หัวลำโพงโลด
ปาตมิตรน่ะเพิ่นเอาเข้าแบบ
สำนักงานรถในในวันในลำยองหัวลำโพง
เออ
ผู้ขน้อยนำหอดได้ไร มีเงินแปดร้อยนำไปเลย ที่ที่นะ
นี่แหละด้วยความเป็นห่วงลูก
โดย
มีเงินแปดร้อยแปดร้อยบาทบ่
แปดร้อยบาทเลย
แปดร้อยบาทนำฮอดอันลำยองหัวลำโพง
โดยฮอดปฐมนครปฐม
ปาดปาลุงเอ้ย
ก็ผู้กากลับมา มันบ่เห็นเลยนำไปไปคมภาษาคนเป็นภาษาแน่มันบ่เห็นลูก
คิดฮอดลูกแน่เนาะ
โดยคุณพ่อลูกและนำไป มาปลุก
ได้แล้วไพ่ไป
แม่น
ทางคนเนาะ เป็นบ้าแล้ว
โอ้ยเป็นบ้าเป็นประสาทไปเลย
ก็มาฮอดนี้ก็สมมาพระควรแล้วเสียลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได๋ก็ พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี